อ่าน้อง Viva ค่อยๆวางแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวพี่เอาให้นะอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวพี่เอาให้
พี่เจ้าของเขาเป็นคุณครูหรือเปล่านี่เรียกตัวเองว่าคุณครู
เขาก็จะเป็นคุณครูที่สอนตามฐานอย่างงี้ไง
เด็ก อืม
พี่ก็หัวเหม็นแล้วเนี่ย
พี่อาจจะต้องกลับไปสระผมนะคะ
ก็
แล้วก็ค่อย ๆ ใส่ถ่าน
อืมเป็นไง ว้าว ไฟแรงมาก แสดงว่าน้อง Viva เป็นคนไฟแรง
แต่พี่เป็นคนก่อนะ พี่ก่อเก่งอะดิ
เอา พี่ก่อเป็นสิบรอบแล้ว
พี่ก่อเก่งอะ
ได้ไหม
อือ
เนี่ย
เชิญค่ะ
เป็นไงคะลูก
พักตรงนี้ค่ะ ข้างล่าง อ่ะข้างนี้ก็ได้อ่ะข้างล่างตรงนี้มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้
พับข้างล่างใช่ไหมลูก
โอเค เก่งมากค่ะ
สองต้นแล้วให้เอามันเนื้อพันธุ์
ยัง
ติดแล้วค่ะ
โอ้ย ก่อไฟทำอะไรคะ?
วางกระทะใช่ไหมคะ
ต่อไปเดี๋ยวไปปรุงไข่ก่อนมันกระทะเดี๋ยวมันจะไหม้
หนูก่อไฟทำอะไร?
ต่อไฟทำไก่เจียว
ไข่เจียว โอเค โอ้โฮ มีเสิร์ฟอยู่ตลอดเวลา
ยายกินด้วยก็ได้นะคะ
อื้อฮือ น่ารักเชียว ป๊อก
มีน้ำด้วย
ๆ มาค่ะ อะ ตอกไข่เจียวกันค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
วุ้นเยอะมาก
ไข่เป็นวุ้นเลย
แกะออกเลยค่ะ
ไข่สดไงคะ
ใช่ค่ะแบบนั้นน่ะ
ไข่สดเขาจะเป็นวุ้นเยอะ
อ
สดมา
ื
ก
ตอนที่หนูไปเก็บพี่เขาก็เลยบอกว่า
ม ไว้ในนี้ก็ได้ค่ะ อะ ไว้ตรงไหนก็ได้ อะต่อไปเลยค่ะ
อา ลูก น่ารักจังเลย สีขาว
เล็กมาก
ลูกไก่ตกสีขาวเหรอคะ?
ค่ะ มันจะมีไก่ตัวสี
อื
ไก่ญี่ปุ่น
ม ไก่ญี่ปุ่น โอ
ตุ๊บูม
วุ้นน่ารักเชียว
ไข่แตก
อืมเอาเอาสองฟองก็พอไหมลูก หนูกินหมดไหมคะ มีไหมคะ อ่ะทีนี้อ่ะ
เลย
หนูคนเลย
ตีค่ะ ตี
เนี่ย มันจะเป็นวุ้นเยอะหน่อยเนาะ
โอเค ตีเลยค่ะ อื้อฮือ
พูดไต่มาใส่ซอสไหม ถ้าจะใส่ซอสก็ใส่นะแม็กกี้ใส่นิดเดียวก็พออ้าวแสดงว่าน้องเคยทำใช่ไหมคะ
เคยช่วยทำค่ะ
คล่องคล่องมากเลยอ่ะมือคล่องจังเลยลูก
สองหยด อีกนิดนึงก็ได้ค่ะลูกชึบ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 โอเค
พอแล้ว
มันจะเค็มนะคะ
มันจะเค็มนะคะ
อ๋อฝีมือไข่คุณแม่เค็มมาก
ดูสีคุณสีไข่คุณแม่ดิ
โอ้โหประคองแบบว่า
อ๋อ เชฟกระทะเหล็ก
เชฟกระทะเหล็กเก่งอ่ะ
แม่หนูทอดปลาจิ๋วหกทุกครั้ง
ทำกิจกรรมเก่งแล้วก็อารมณ์ดีด้วย
อืม
น่ารัก
โอ้โฮ
น้อง EF ดีมากเลยค่ะเขาจะแบบ
อือฮึ
EF อะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะเขาเขา EF ดีมากเวลาเขาทำอะไรเขาก็จะแบบไปถึงเป้าหมายได้แบบเออประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเด็กที่มี
อา
EF ดีอะอนาคตเขาก็จะจะดี
อ๋อ
เวลาเขาทำอะไรทำงานอะไรมันก็จะแบบสำเร็จ
อ๋อ
ตามที่ตั้งใจตามที่เขาตั้งเป้าไว้อะไรประมาณนี้ให้เขาทำเสร็จเป็นอย่างๆเราก็ชมเขา
ค่ะ อืม
เสริมเสริม self-esteem เขา
อ๋อค่ะ
คล่องมากเลยอ่ะแบบ
อื้อฮือ
เก่งมากเลยอ่ะกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่เนี่ยดีมาก
เข้ากันหรือยังคะ เรียบร้อยไหมคะ
ว้าว
โอเคคราวนี้เอากระทะไปให้พี่ด้วยนะคะ นี่วางวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ไปอ่ะเดี๋ยวเราช่วยกันมาแม่ช่วย
เป็นยังไง ไฟเราได้หรือยังนะ
ไปไหม ได้หรือยังไปดูซิ เก่งมากๆเลยค่ะ
หัวเป็นหมดแล้ว
หัวเมนหมดแล้ว
มา
หัวพี่เป็นหมดละ
ไปแล้วได้หรือยัง มาพี่ช่วยหนูช่วยพี่พัดดีไหม?